ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily ผมมีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ กระแสหรือจะสู้กระสุน บัญญัติฟันฉับการเมืองไทยปี 66 แรงเข้าสู่ธนาธิปไตยใช้เงินสารพัดแจกกล้วยเห็บงูเห่าดูดสูงมากเป็นพิเศษ แล้วถอนทุนคืนเกิดสงคราม I.O. ช่วงชิงพื้นที่ได้เสียในโซเชียล ฟื้นผุดวัฒนธรรมบ้านใหญ่ผนึกท้องถิ่นฝังระบบอุปถัมภ์สร้างขัดแย้งด้อยค่าหนักข้อรุนแรงลามระบบถ่วงดุลแนะกกต.คุมเข้มเลือกตั้งสร้างความเข้าใจประชาชนลงสู่ชนบทชี้ภูมิใจไทยประกาศพร้อมจับทุกขั้วเป็นสิทธิ์แต่อยู่ที่ชาวบ้านเอาด้วยหรือไม่ วันนี้ครับนายบัญญัติบรรทัดฐานสสบัญชีรายชื่อและประธานกรรมการสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์การเมืองในปี 2566 ว่า การเมืองปีหน้าเด่นอยู่2ด้าน 1. ด้านความเป็นธนาธิปไตยคือการใช้เงินเพื่อการเมืองในการเลือกตั้งปี 2566 จะสูงมากเป็นพิเศษ ซึ่งมีลักษณะเด่นเราก็เห็นกันมากขึ้นเป็นลำดับตั้งแต่ช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่มีการแจกกล้วยในสภาทั้งเรื่องเห็บงูเห่าการดูดรวมถึงการพูดถึงค่าตัวสส 30-40 ล้านบาทแสดงให้เห็นว่ามีการใช้เงินเพื่อการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆ นายบัญญัติยังกล่าวต่อว่า นักการเมืองจำนวนไม่น้อยที่เริ่มมีความรู้สึกตามคำพังเพยกระแสหรือจะสู้กระสุน แม้แต่การสร้างกระแสก็ต้องใช้กระสุนคือการทำการตลาดอย่างทุ่มเทมากขึ้น ซึ่งตรงนี้อันตรายเพราะเมื่อมีการใช้เงินทางการเมืองมากเสมือนการลงทุนการถอนทุนก็จะย่อมเกิดเมื่อถอนทุนแล้วไม่พอต้องเตรียมทุนไว้สำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อไปอีกและเมื่อถอนทุนก็ทำได้เตรียมทุนไว้ก็ทำได้จึงเกิดความรู้สึกเมามัน อาศัยอำนาจทางการเมืองที่สามารถเอื้ออำนวยผลประโยชน์ให้กับตนหรือพรรคพวก ก็มีการทำธุรกิจการเมืองหรือธนกิจการเมืองตามมา อาศัยความได้เปรียบคู่แข่งที่เข้าไม่ถึงศูนย์กลางแห่งอำนาจแล้วที่ร้ายไปกว่านั้นคือเมื่อเข้าสู่ศูนย์กลางอำนาจได้การเบียดบังผลประโยชน์ของรัฐจะเกิดขึ้นนอกจากนี้ยังมีการใช้เงินเพื่อสร้างเครือข่าย I.O. ช่วงชิงความได้เปรียบเสียเปรียบในโลกโซเชียล ที่น่ากลัวที่สุดคือการใช้เงินสร้างเครือข่ายอุปถัมภ์อาจจะเป็นเพราะเข้าใจว่าในช่วงระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมาภายใต้สถานการณ์โควิดคนในสังคมไทยระดับพอมีพอกินเริ่มชักหน้าไม่ถึงหลังกันมากขึ้น ก็เลยคิดกันเอาเองว่าเครือข่ายอุปถัมภ์จะมีน้ำหนักมากพอในการช่วงชิงการได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมือง มีการฟื้นฟูระบบบ้านใหญ่ วัฒนธรรมบ้านใหญ่ ซึ่งห่างหายไปแล้วระยะหนึ่งและฟื้นคืนกลับมา และที่น่ากังวลอีกคือการจับมือของผู้บริหารท้องถิ่นในบางที่ สร้างเครือข่ายอุปถัมภ์ในท้องถิ่นนั้นๆนายบัญญัติกล่าว นายบัญญัติยังกล่าวต่ออีกว่าขณะเดียวกันยังมีอีก2ลักษณะคือ 1. สามารถสนับสนุนส่งเสริมให้มีการตั้งงบประมาณตามโครงการต่างๆที่มากเกินจำเป็นที่เรียกว่าสร้างงานให้ผู้รับเหมา ไม่ใช่สร้างเพื่อแก้ไขปัญหาให้ประชาชน 2. การเบียดบังผลประโยชน์รัฐ คือการกำหนดเงื่อนไขให้รัฐต้องชดเชยเงินจำนวนมากในการดำเนินการตามโครงการเพื่อประโยชน์สาธารณะ เรื่องเหล่านี้คือกระบวนการที่ตามมา ถ้าการเมืองใช้เงินมากใช้เงินซื้อเสียง แล้วถ้าเราจะช่วยทำให้ประชาชนเห็นพิษเห็นภัยของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงตั้งแต่ต้นมือ โดยเฉพาะถ้าเราสามารถทำให้ประชาชนเข้าใจว่าเงินของรัฐที่ถูกเบียดบังไปทั้งสองลักษณะมีจำนวนแต่ละปีมหาศาลนั่นคือภาษีประชาชน ถ้าเราช่วยกันป้องกันการเมืองในลักษณะการลงทุนไม่ให้ประสบความสำเร็จ รัฐก็จะเหลือเงินไม่ถูกเบียดบังนำมาทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้มากมาย นี่คือภาพของธนาธิปไตยที่กำลังจะรุนแรงมากขึ้น และพิษภัยที่พอจะมองเห็นและน่าจะเข้าใจได้ว่าปี 2566 จะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นจนถึงการเลือกตั้ง นายบัญญัติกล่าวต่ออีกว่า ลักษณะเด่นที่2ของการเมืองในปี 2566 คือสภาพความขัดแย้งแบ่งฝ่ายรุนแรงมากขึ้น ซึ่งความจริงขณะนี้รุนแรงอยู่แล้ว สะท้อนออกมาคือการด้อยค่ากันเองจนเกินเหตุผลระหว่างฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติหรือพรรคการเมือง ความจริงการวิพากษ์วิจารณ์หรือการตรวจสอบการถ่วงดุลเป็นเรื่องปกติธรรมดาของระบอบประชาธิปไตย เพียงแต่ถ้าเราตรวจสอบถ่วงดุลในลักษณะที่เราด้อยค่าจนเกินความเป็นจริง เกินเหตุผล ต่างฝ่ายต่างก็ทำกันมากขึ้น วันหนึ่ง ประชาชนจะรู้สึกว่าดูไม่มีใครดีเลย ซึ่งจะทำให้เป็นอันตรายต่อระบอบประชาธิปไตย และการทำการเมืองแบบแบ่งฝ่าย เช่น การแบ่งฝ่ายทางความคิด เศรษฐกิจ สังคม การเมือง อนุรักษ์นิยม เสรีนิยม เป็นเรื่องธรรมดา แต่การแบ่งฝ่ายที่รู้สึกจะนำไปสู่ความขัดแย้งอย่างรุนแรงของสังคมไทย คือการแบ่งเป็นพวกเขาพวกเรา ถ้าเป็นพวกเราถูกหมด ถ้าเป็นพวกเขาผิดหมด มันจะนำไปสู่อันตราย ท้ายที่สุดประชาชนที่จะเข้าร่วมกระบวนการแบ่งฝ่ายด้วย จะไม่ได้ตัดสินปัญหาที่เหตุที่ผล ความถูกความผิด แต่ตัดสินว่าเป็นพวกเขาหรือพวกเรา คือกระบวนการปลูกฝังความชิงชังให้เกิดขึ้นกับคู่แข่งขัน ถ้าปล่อยให้เกิดขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งจะก่อให้เกิดความรุนแรงทางสังคม เกิดการเผชิญหน้าขึ้นได้ หลักการของประชาธิปไตยที่ว่าประชาธิปไตยดีเพราะการเปลี่ยนแปลงโดยสันติวิธีก็เป็นไปไม่ได้ กลายเป็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยการเผชิญหน้าในระหว่างกัน เกิดความรุนแรงเข้าหากัน ผมว่าปี 2566 ก็จะมีปรากฏการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นมาก โดยเฉพาะใกล้เลือกตั้งเข้าไปทุกที ถ้ารัฐมีอำนาจหรือผู้เกี่ยวข้องเองไม่ได้ตระหนักในอันตรายเหล่านี้ ความรุนแรงที่น่ากังวลอาจจะเกิดขึ้นเวลาเลือกตั้งหรือหลังเลือกตั้งได้ นายบัญญัติยังกล่าวต่อว่าเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2500 สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ที่มีการใช้เงินทองอำนาจรัฐใช้อิทธิพล และมีข้าราชการบางหน่วยบางสังกัดคอยเดินเวียนเทียนลงคะแนนแทนคนที่ไม่มาลง และยังมีบัตรสำรองที่ลงคะแนนแล้วอยู่ก้นหีบ ซึ่งเหล่านี้อาจเกิดขึ้นได้ และองค์กรที่ต้องตระหนักถึงอันตรายคือคณะกรรมการการเลือกตั้ง และหากกกต.ล้มเหลวจะทำให้เหตุการณ์รุนแรงไปกันใหญ่ เพราะการเลือกตั้งสกปรกไม่สุจริตที่เกิดขึ้นสมัยจอมพลป.มีการชุมนุมเรียกร้องในกรุงเทพเท่านั้น แต่ในปัจจุบันตนคิดว่าถ้าการเลือกตั้งเป็นไปโดยไม่เรียบร้อย มีการกล่าวหาว่าเลือกตั้งสกปรก การชุมนุมเรียกร้องอย่างน้อยที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดที่เป็นเมืองของมหาวิทยาลัยและในทุกภาคของประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัว ที่พูดเช่นนี้ไม่ใช่ชี้ช่องหรือชี้โพรงให้กระรอก แต่ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเมื่อสถานการณ์เริ่มรุนแรงมากขึ้น กกต.ต้องคิดอ่านเดินหน้าลงสู่ชนบทได้แล้ว อาจจะต้องไปจับมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ เพื่อเดินหน้าตามโครงการให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชน ในความสำคัญของการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย ให้ประชาชนได้เกิดความรู้สึกตระหนักในความเป็นพลเมืองดีในระบอบประชาธิปไตย และสำคัญที่สุดให้ประชาชนตระหนักในพิษภัยของการเมืองที่ใช้เงินว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นตามมา ตรงนี้สำคัญมาก โครงการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจในกรุงเทพของกกต.ไม่ใช่ว่าจะเป็นโครงการให้ความรู้ความเข้าใจการเมืองการเลือกตั้งต่อบุคคลที่พรรคการเมืองส่งไป หรือต่อบุคคลภายนอกควรจะเบาๆลง จะเอาแรงไปเดินสู่ชนบทจะเป็นประโยชน์มากกว่า โครงการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจในการเมืองการเลือกตั้งต่อบุคคลภายนอก ดูจะถูกครหานินทาอยู่เสมอว่าไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควร เพราะผู้ที่เข้ารับการอบรมก็ไม่ได้นำความรู้ความเข้าใจไปใช้เพื่อประชาธิปไตยสักเท่าไหร่ แต่กลายเป็นศูนย์กลางของการสร้าง connection ถ้าโอเค ถ้ามีกำลังเหลือก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่ในขณะที่ปัญหาที่เผชิญหน้าอยู่ไม่ใช่ตรงนี้ ปัญหาใหญ่คือต้องช่วยให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรม โดยลดการซื้อสิทธิ์ขายเสียงอย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้ภายหลัง เมื่อถามว่าพรรคภูมิใจไทยประกาศพร้อมจับทุกขั้วจัดตั้งรัฐบาลจะเกิดปัญหาตามหรือไม่นายบัญญัติกล่าวว่าเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะเดินหน้าทางการเมืองอย่างไรแต่ก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนเช่นกันว่าจะเห็นด้วยหรือไม่ แต่สำหรับอย่างพวกเราที่ทำการเมืองมานานเราก็จะดูสองส่วนด้วยกันคือ 1. การเลือกตั้งได้สะท้อนเจตจำนงของเราออกมาในลักษณะเช่นไรประชาชนคิดอย่างไรสนใจแนวความคิดไหนที่จะร่วมกันได้หรือไม่ 2. การจะไปร่วมกับใครอย่างไรจะทำประโยชน์ตามนโยบายที่ได้บอกกล่าวไว้ตอนรณรงค์หาเสียงไว้ว่าทำได้จริงหรือไม่ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ